ได้ไหม พี่หมอนพี่หมอน
ของอีกเดียวหน่อยขอสามลูก อันนี้ด้วยฮะ
เอาพี่หมอนด้วยพี่หมอน
หนึ่งสองสาม
เอารูปเดียว
เดี๋ยวเขาลูกเดียว
อะไร รูปเดียว
อีกสักสามภาพ ชุดนี้สวย โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามลูก หนึ่งสองสามลูก หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับเยี่ยม
ไหนดูหน่อย อย่าให้อ้วนเด้อ
เฮ้ยปรับเอา
มันจะเป็นดราม่าหรือเปล่ารูปนี้ อย่าให้มันเป็นดราม่าเด้อ กลัวจะเป็นดราม่า
พ่อฮักไม่เป็นไร
เออ
ง่ายๆพ่อฮัก
เออได้
ก็เขียนคำว่าพ่อฮัก สวัสดีท่านผู้ชมถ่ายรูปให้พ่อฮัก พ่อฮัก
ฮะ
พ่อฮักอะไรนะ
ศักดิ์ชัย
พ่อฮักศักดิ์ชัย
กองทลา
นี่ไงนี่ออกกล้องอยู่ เป็นไงได้ถ่ายรูปกับองค์หญิงถ่ายให้
ใจ
ดีใจปะ
ดีใจมาก
พรุ่งนี้เห็นในเพจเลย
ผมไม่ค่อยได้ถ่ายกับน้องอะเท่าไหร่
ไม่
กับลูกสาวเท่าไหร่
มีกล้องไม่มีใครเรียก
เออไม่คือแบบเราจะอยู่ห่าง
อันนี้ ไม่ มีแต่ดูคนอื่นแต่คนอื่นเขาชอบถ่ายนะ
ใช่ใช่
อันนี้ผมเรียกมาจัดให้ <laughs> ถ่ายกล้องใหญ่เลยสวยๆโอเค
ขอบคุณมาก
พอดี พ่อศักดิ์ชัยแกเป็นพ่อฮักแต่แกไม่ค่อย ได้ถ่ายรูปอ่ะผมเห็นนะแกก็จะแบบ ดูน้องอุ๋งอิงอะไรเงี้ยเวลา ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะหรือมีคนมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ นี่แหละ เลยแบบเป็นจังหวะดีเพราะว่า ช่วงก่อนนี้ผมถ่ายรูปพ่อชิตะกับ พี่แมมมณีวันโอ้โหต้อง 6,000 ไลค์เนี่ย ก็เลยบอกว่าพ่อเดี๋ยวผมถ่ายกับอุ๋งอิ๋งให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะลงเพจให้ดูว่าจะได้กี่ไลค์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก กดรูป น้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อฮักศักดิ์ชัยด้วยนะครับ